สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูควายนะครับ นี่นะครับควายที่ปล่อยให้มากินต้นข้าวนะครับ ตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่มเตียนแล้วนะครับ อันนี้ปล่อยมาได้ประมาณห้าวันแล้วนะครับ ควายนั้น ควายนี่จะกินแบบ ถึงดินเลยนะครับแต่วัวนี่จะเหมือนจะ เดินเล็มเอาแต่หญ้านะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ ห้าหกไร่นะครับที่ปล่อยให้ วัวควายมากินนะครับ นี่นะครับ มาดูนาแปลงข้างๆนะครับ ข้าวก็หว่านพร้อมกันนะครับ อันนี้ของแปลงข้างๆนะครับ มาดูแปลงที่ปล่อยให้กินนะครับ ต้นข้าวก็ค่อนข้างที่จะเตียนแล้วนะครับ ก็กะว่าจะปล่อยจนถึงช่วง ช่วงที่มีฝนตกนะครับฝนตกแล้วน้ำก็จะแฉะๆนะครับก็จะเลิกปล่อยนะครับก็จะเก็บข้าวไว้เกี่ยวนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ ลองปล่อยวัวปล่อยควายให้มากินดูนะครับ ถ้าควายขังอยู่ในคอกนะครับ จะกินหญ้า กินหญ้าเยอะนะครับทีนี้หญ้าก็ไม่สามารถไปหาเกี่ยวให้กินได้จนอิ่มนะครับ ถ้ากินฟางก็ประมาณ หนึ่งวันนะครับเฉพาะควายนะครับประมาณสิบห้าก้อนนะครับ สิบห้าก้อนก็ ถ้าไปซื้อช่วงนี้นะครับก็ก้อนละ ประมาณสามก้อนร้อยนะครับถ้าฤดูนี้นะครับแต่ถ้าช่วงหน้าที่เขาอัดฟางนะครับ ถ้าไปซื้อช่วงนั้นก็สี่ก้อนร้อยนะครับ ถ้าเป็นวัวนะครับถ้าให้กินฟางนะครับก็วันละประมาณสามก้อนนะครับ วัวผมมีอยู่สิบเอ็ดตัวนะครับก็กินวันวันละสามก้อนนะครับสามก้อนนี้ก็คือให้หญ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มี บ่อน้ำนะครับ เรียกว่า สระน้ำนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับควายกินเสร็จก็มานอนนะครับ ควายนี้สามสิบกว่าตัวนะครับ ข้อเสียของควายนะครับถ้าปล่อยมากินนะครับ ควายจะชอบนอน นอนในโคลนนะครับแบบนั้นเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ ทำให้ต้นข้าวบริเวณนั้นก็ เสียไปนะครับ ส่วนวัวนะครับ วัวไม่เป็นไรนะครับวัวจะชอบ เดินเล็มนะครับ นี่ผมก็มาผูกเปลนอนรอนะครับอันนี้ขึงขึงลวดไฟฟ้าไว้แล้วนะครับ แต่ก็มาดูนะครับมา มานอนดูเพื่อความแน่ใจนะครับว่าวัวจะไม่ออกไปกินข้าว ของนาข้างๆนะครับ เพื่อนๆก็รอชมนะครับช่วงที่ ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับว่าปล่อยวัวปล่อยควายมากินต้นข้าวแบบนี้นะครับ ข้าวไอตอนออกผลผลิตนะครับจะเป็นยังไงนะครับจะลดลงเยอะไหมหรือจะอะไรยังไงนะครับ ถ้าปล่อยให้กินได้สามสิบวันก็จะประหยัด ค่าฟางได้เป็นหมื่นนะครับ ปกติแล้วนะครับตรงนี้นะครับนาข้าวตรงนี้นะครับจากตรงโน้นมานะครับ ตรงโน้นที่ไม่ค่อยดีนะครับข้างบนนะครับ นาค่อนข้างที่จะเค็มนะครับข้าวตรงนั้นไม่ค่อยได้นะครับปกติแล้วนะครับ นาตรงนี้จะได้ประมาณหนึ่งอุ้มนะครับ อุ้ม รถเกี่ยวใหญ่ก็ประมาณ สามสิบกว่ากระสอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต้องรอดูผลผลิตปีนี้นะครับว่าจะได้กี่กระสอบนะครับ ก็ถ้าปล่อยแบบนี้ก็สะดวกเราด้วยนะครับไม่ต้องไปหาหญ้า เกี่ยวให้นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันประหยัดเวลานะครับ นี่นะครับควายก็ลงแช่น้ำสองรอบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ